สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะตลาดประจำค่ำคืนที่ 2 เดือนมิถุนายน อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ FP Markets เนี่ยเขามีกลุ่ม LINE ที่เอาไว้ใช้เรียนรู้กับในเรื่องของตัว Forex ฟรีๆแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะนักลงทุนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขครับ ใครๆก็สามารถที่จะเข้าได้นะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ หลังจากการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll ที่ผ่านมานะครับทำเอาหลายๆ คนตกใจกันเลยทีเดียวเชียวนะครับทำไมตัวของ US ดอลลาร์เนี่ยมันถึงได้มีการปรับตัวอ่อนค่าได้นะครับนักลงทุนทั้งๆที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ Non-Farm Payroll เนี่ยล่าสุดก็ออกมาในทิศทางที่ดีนะครับ แต่ตัว US ดอลลาร์เนี่ยกลับมีการอ่อนค่า เรามาดูตัวเลขต่างๆ ผสมกันดีกว่าครับ ตัวเลข Non-Farm Payroll เนี่ยออกมาที่ 850,000 ตำแหน่งนะครับนักลงทุนซึ่งเยอะกว่าคาดการณ์ที่ 700K แล้วก็เยอะกว่าครั้งก่อนหน้าโดยที่ประมาณ 583K ด้วยกัน แต่มันมีตัวเลขบางตัวครับที่ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็คือ unemployment rate อัตราการว่างงานประจำเดือนมิถุนายนครับ ซึ่งครั้งก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณ 5.8%คาดการณ์ 5.7%นึกว่าจะดีขึ้น แต่ผลปรากฏออกมาเนี่ยสูงกว่าครั้งก่อนหน้าและก็คาดการณ์สูงกว่าในที่นี้อัตราการว่างงานหมายความว่าไม่ดีนะทุกท่าน พอตัวเลขออกมาผสมผสานแบบนี้นะครับก็เลยทำให้คนเนี่ยตีความว่าตลาดแรงงานยังฟื้นตัวได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นแรงลบต่อตัวของสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับแล้วก็สร้างแรงหนุนให้กับ บรรดาสกุลเงินหลักรวมถึงตัวของราคาทองคำของเราด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยตัวทองคำมีการยกระดับนะครับขึ้นทำไฮใหม่ระหว่างวันเลยที่ 1,794 นะครับก่อนที่จะเริ่มมีการย่อตัวลงมาปัจจุบันนี้ทองคำวิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,786 นะครับซึ่งยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่กระผมได้ทำการตีเอาไว้ด้วยนะครับนักลงทุนหลังจากคืนนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องมาจับตาดูกันแล้วนะครับว่า 20:30 น.พอเวลาตลาด Wall Street เข้าปุ๊บเนี่ยทองคำจะมีการเทขายทำกำไรหรือเปล่าหลังจากที่ขึ้นกันติดต่อเนี่ยครับมา 2 วันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ต้องโฟกัสกันให้ดีๆนะนักลงทุนครับแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนยังต้องเฝ้าระวังขออภัยฮะสองสิ่งที่นักลงทุนจะต้องเฝ้าระวังก็คือผลการประชุมของ OPEC Plus ซึ่งคาดว่าน่าจะออกในคืนนี้จำกันได้ไหมครับตามเวลาประเทศไทยก็คือประมาณช่วง 3 ทุ่มครึ่งนะจะมีการประชุมถ้า 2 ทุ่มเนี่ยอีกประมาณสัก 11 นาทีนี้จะเป็นการประชุมของคณะกรรมการเขาก่อนนะครับหลังจากนั้นพอผลลัพธ์ออกมาเนี่ยอาจจะสร้างความผันผวนให้กับราคาน้ำมันก็เป็นได้โดยการคาดการณ์เบื้องต้นตลาดมองว่าทาง OPEC เนี่ยอาจจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตที่ประมาณ 500,000 บาร์เรลต่อวันแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับพี่ใหญ่อย่างซาอุดิอาระเบียนะครับอาจจะมีการเสนอว่าอยากจะให้มีการเพิ่มกำลังการผลิตเพียงแค่ 400,000 บาร์เรลต่อวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นในปริมาณการเพิ่มกำลังการผลิตที่ลดน้อยลงต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันแม้ว่าจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตก็ตาม ยิ่งลดน้อยลงมายิ่งเป็นแรงหนุนให้น้ำมันแต่ถ้าในทางกลับกันผิดคาดครับไม่ใช่ 500,000 ไม่ใช่ 400,000 แต่กลับเป็น 600,000 700,000 แบบนี้เราถือว่าจะเป็นอะไรที่ miss market expectation ก็คือผิดคาดการณ์จากตลาดเลยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการย่อตัวลงมาก็เป็นได้เหมือนกันนะครับไปดูกราฟราคาน้ำมันกันสักนิดหนึ่งนักลงทุนปัจจุบันก็ยังทรงตัวนะครับไซด์เวย์อยู่ไม่ได้มีการปรับตัวเคลื่อนไหวอะไรที่ชัดเจนพูดได้ง่ายน่าจะเป็นการรอข่าวซะมากกว่าครับและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดประจำค่ำคืนนี้สวัสดีครับ